第七课哥哥八岁บทที่เจ็ด พี่ชายอายุแปดปี เกอเกอะ เกอเกอะ พี่ชาย ตี้ติ ตี้ติ น้องชาย 没有没有 ไม่มี 一个一个 หนึ่งคน 几岁几岁 อายุเท่าไหร่ 有吗有吗 มีไหม ทา ทา เขาผู้ชาย ทา เขาผู้ชาย เกอ คน ซุย อายุ มะ ไหม เกอเกอะ พี่ชาย ตี้ติ น้องชาย 没有 ไม่มี 有吗 มีไหม 一个 หนึ่งคน 几岁 อายุเท่าไหร่ 你有哥哥吗 คุณมีพี่ชายไหม 我有一个哥哥 ฉันมีพี่ชายหนึ่งคน 你有弟弟吗 คุณมีน้องชายไหม 我没有弟弟 ฉันไม่มีน้องชาย 你几岁 คุณอายุเท่าไหร่ 我四岁 ฉันอายุสี่ปี 他几岁 เขาอายุเท่าไหร่ 他八岁 เขาอายุแปดปี